ดอนเนลลี่บอกว่ากลุ่มที่อพยพออกมาจากแอตแลนติสได้กลุ่มนี้คือกลุ่มที่สร้างอารยธรรมยุคหลังในโลกให้เกิดขึ้นค่ะ สิ่งหนึ่งที่ Sai คิดมาตลอดสงสัยมาตลอด แต่ก็ไม่เคยได้คำตอบแบบจริงๆจังๆ และคิดว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบก็ได้ก็คือพีระมิดในอียิปต์ค่ะ ซึ่งในหนังสือของดอนเนลลี่ก็มีเขียนเอาไว้นะคะว่าอียิปต์เนี่ยเป็นหนึ่งในอาณานิคมโบราณแห่งแรกๆเลยที่ชาวแอตแลนติสอพยพไปแล้วก็ไปสร้างเป็นอาณานิคมขึ้นค่ะดอนเนลลี่อธิบายว่าอียิปต์เนี่ยเป็นแบบจำลองของเกาะในมหาสมุทรแอตแลนติก ชาวแอตแลนติสยังเป็นผู้ที่สามารถผลิตเหล็กได้รายแรกๆจนกระทั่งเกิดเป็นยุคเหล็ก แล้วอักษรที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยอาจจะเริ่มต้นมาจากอักษรฟินิเชีย เพราะก็มีทฤษฎีมานะคะว่าแอตแลนติสเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอักษรที่ใช้กันทั้งในยุโรปแล้วก็ตะวันออกกลางแพร่หลายไปจนเป็นภาษาทั่วโลก สิ่งนี้ก็เป็นหนึ่งในสันนิษฐานว่าใครคือคนที่สร้างพีระมิดในอียิปต์พีระมิดที่แม้กระทั่งเทคโนโลยีทุกวันนี้จะเอาขึ้นมาสร้างก็ไม่ง่ายอะ